ถ้าท่านไม่จุใจ ท่านสามารถที่จะพับเบาะห้องโดยสารตอนกลางพับลงไปได้อีกนะฮะมันก็จะกลายเป็นห้องโดยสารเดียวกันห้องเก็บสัมภาระเดียวกันที่มากขึ้นใส่ถุงกอล์ฟได้ใส่แคมป์ใส่เต็นท์ได้อะไรประมาณนี้ ด้านในก็จะเป็น LCI แล้วนะฮะเลขไมล์ก็จะเป็นจอแบบ LCI ที่เป็นแบบไม่ใช่เป็นเข็มจริงอ่ะเป็นจอแสดงขึ้นมา ผมบอกเลยถ้าซื้อตัวนี้ไปแล้วท่านอยากได้ความเป็นแบบ M Sport นะท่านเปลี่ยนพวงมาลัยตัวเดียวจบ สวยอยู่แล้วนะครับผมสวยอยู่แล้ว เน้นใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคานะท่านผู้ชม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เต็นท์เก้วนงกลการรถบ้านมือสองโคราชนะครับผมวันนี้พระสุจะพามาดูรถที่คุ้มค่า คุ้มราคาแล้วก็สุดแสนจะประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับผมท่านผู้ชมก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก BMW X1 S-Drive 18D ตัวนี้นะครับผมคำว่าดีเซลเนี่ยก็ตัว D เนี่ยบ่งบอกถึงเครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลแน่นอนนะครับผมแล้วดีเซลมันก็มาพร้อมกับความประหยัดตัวนี้นะครับผมเป็นโมเดลปี 2019 ในส่วน warranty BSI เหลือยาวแน่นอน เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วส่วนราคาเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายนะฮะคุ้มค่าหรือคุ้มราคาแน่นอน ไมล์เพียงหลักหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเองนะความสวยความงามทั้งภายนอกทั้งภายในแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปดูทุกจุดเลยไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเบาะออปชั่นนะครับผมไปกัน ด้านหน้าของเจ้า BMW X1 คันนี้ก็บอกได้เลยว่าลวดลายของเขาค่อนข้างที่จะดูดีนะครับผมทาง BM เขาได้ออกแบบเส้นสายในการตีโค้งหรือว่าตัวบอดี้รถเนี่ยออกมาค่อนข้างได้ดูหรูมากนะครับผมแล้วก็ดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นจากตัวเก่าตัวก่อนที่ดูแบบเอ้ยค่อนข้างที่จะโบราณเกินไปไหมนะครับผมพอมาเป็นตัว BM ตัว โฉมปี 2019 ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างน่าใช้นะครับผมในตัวภายในกว้างนะครับ ฝากระโปรงสีสันคันนี้ผมตีให้ 99% เลยนะครับผมตีให้ 99% สภาพสีสันสวยไร้ริ้วรอยหินดงหินดีดแทบจะไม่มีเลยท่านผู้ชมนะกระจังหน้าแบบ BM เนี่ยเรารู้ได้เลยว่าไปทางไหนก็จะเจอ BM แน่นอนเพราะว่าด้านหน้าของเขาก็จะเป็นเหมือนจมูกนะฮะจมูกก็อย่างที่ว่าผมเรียกนะฮะ กรอบตรงนี้นะฮะก็จะเป็นกรอบแบบโครเมียมนะครับผมกระจังหน้าเป็นแบบซี่นะฮะเป็นฟันเป็นฟันเป็นฟันแบบนี้แล้วก็จะมีโลโก้ตา BM แสดงมาอยู่ตรงด้านหน้ารถนะครับผมโคมไฟคู่หน้ายังใสนะท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light ที่อยู่ด้านบนซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันดูดีมันดูสอดคล้องกับลายเส้นสายของฝากระโปรงของตัวรถนะเห็นไหมเฉียดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ได้ความละมุนของโคมไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้าที่จะมี LED เนี่ยที่เป็นกรอบอ่ะเป็น LED เป็นไฟแบบนี้ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง BM เนี่ยมาตัดด้วยก็ทำให้ดูรถดูหรูขึ้นดูสปอร์ตขึ้นดูหรูขึ้นน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะครับผมกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำด้านตรงนี้นะครับผมส่วนชายด้านหน้าชายกันชนหน้าจะเป็นสีเทา ด้านเช่นกันนะครับผมก็ดูไม่น่าเกลียดแต่ถามว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเปลี่ยนเป็นคาร์บอนได้ไหมเปลี่ยนได้ร้านแต่งของมีเยอะแยะเลยนะครับผมก็จะมีไฟตัดหมอกตรงนี้มาให้นะครับผมในส่วนด้านหน้าซึ่งทาง BM ให้มาจุใจแน่นอนก็คือ 1 กันชนด้านหน้านะครับผมก็จะมีเซ็นเซอร์1จุด2จุด3จุด4จุด5จุด6จุดในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอีกเช่นกันนะครับผมตัวนี้มีกล้องหลังมาให้ด้วยไม่ต้องซีเรียสนะครับผมเวลาเราถอยจอดต่างๆนานาระบบเซ็นเซอร์ safety ของเขาครบครันแน่นอนไปดูด้านข้างกัน ในด้านข้างของเขานะฮะท่านผู้ชมเห็นอยู่แล้วว่าเอ้ยมันสวยอยู่แล้วมันสูงอยู่แล้วแต่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ลองดูจุดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมในส่วนของลวดลายท่านผู้ชมจะเห็นเลยว่าลวดลายของตั้งแต่ประตูด้านหน้ามาถึงประตูบานหลังนะครับผมสังเกตว่าเราอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูตรงนี้ว่ารถเนี่ยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยในประตูเนี่ยตรงเป๊ะนะครับผมไม่มีแบบเหลื่อมหรือแบบมีขยับหรือนูนออกมานะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ามันติดสนิทแล้วก็ความเป็นประตูเนี่ยมันเดิมๆมันรถมันดูง่ายนะครับผมที่สำคัญเวลาเราเปิดรถออกมานะครับผมนะเวลาเราเปิดรถออกมาเนี่ย เราจะเห็นว่าเวลาเราไปห้างหรือเปิดสมมุติว่าบ้านมีที่จอดแต่ว่าชิดกำแพงเนี่ยมันอาจจะมีการกระเทาะมีการโดน ปลายประตูบ้างโดนขอบประตูบ้างเนี่ยแต่ผมรับประกันเลยรถคันนี้เจ้าของเก่าดูแลดีมากใครได้คันนี้ไปผมว่าถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนก็คือในส่วนของสีไม่มีกระเทาะเลยนะท่านผู้ชมมาดูได้เลยถ้าเกิดไม่เชื่อคือไม่มีส่วนกระเทาะของสีไม่มีแบบเปิดประตูโดนปึ้งปั้งปึ้งปั้งหรือรถเฉี่ยวไม่มีนะครับผมค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับเจ้า BMX 1 ตัวนี้นะฮะแล้วก็ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลอย two tone X Line นะครับผมจากทาง BM มาเลยเป็น R18 นะฮะในตัวไซส์ยางตัวนี้นุ่มขับสบายลุยหลุมก็ได้แต่ว่าเอาจริงๆไม่อยากจะให้แบบไปลู่หลุมมันมากเผื่อเอาไว้ใช้ในความจำเป็นจริงๆแบบเอ้ยหักหลบไม่ทันเฮ้ยไม่เห็นนะในยางตรงนี้เอาอยู่นะครับผมแล้วก็ช่วงล่างนุ่มของเขาอยู่แล้วตึงเปี้ยไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับผมเป็น LED เห็นได้อย่างชัดเจนเวลาเราตีไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาก็ LED เนี่ยมันจะเป็นแบบเส้นไฟเบอร์นะเห็นได้อย่างชัดเจนก็ถือว่าดีเป็นความปลอดภัยเล็กๆของเราอีก1จุดนะครับผมจากด้านบนเราจะเห็นเลย rack ด้านบนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาใส่พวกหลังคาพวก rack พวก ของต่างๆได้ถ้าเกิดท่านอยากจะเป็นแนวแคมปิ้งนะครับผมเขาจะมีราง มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของตัว BM ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นขอบ trim ของโครเมียมนะครับผมตั้งแต่บานหน้าจนถึงบานหลังเป็นกรอบทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูโปร่งขึ้นดูหรูขึ้นทำให้ดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้นนะท่านผู้ชม ที่สำคัญเมื่อกี้ พอเราได้เห็นกันแล้วนะครับผมตัวนี้เราสามารถที่จะเปิดปิด รถนะครับผมได้ที่ปลายนิ้วเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นกุญแจนะฮะเป็นกุญแจ keyless แล้วนี่ฮะกุญแจของทาง BM ของเขานะครับผมมี2ดอกนะท่านผู้ชมไม่ต้องห่วง เราก็สามารถที่จะเปิดปิดได้ที่ปลายนิ้วได้เลยตรงนี้มันจะมีเป็นสัญลักษณ์ซี่ๆแล้วก็แค่ touch screen เข้าไปแต่ตอนนี้เราสตาร์ทรถอยู่ถ้ามือเราไปโดนมันจะร้องแป้นแป้นแป้นเลยนะท่านผู้ชมก็ตกใจเหมือนกันนะครับผมก็มี คู่หน้านะครับผมคู่หลังจะไม่มีนะครับผมเห็นไหมคู่หลังมันจะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับผมด้านหน้าจะเป็นเปิดด้านหน้าคู่หน้าได้อย่างเดียวนะฮะก็โอเคในรถไซส์ crossover แบบนี้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะในความขับขี่ทางไกลทางใกล้เพราะว่าเราจะได้เห็นทางท้องถนนเนี่ยได้เห็นอย่างชัดเจนรถของเขาก็จะสูงกว่ารถเก๋งขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับผมฉะนั้นในเรื่องน้ำท่วมในเรื่องหลุมบนท้องถนนในประเทศไทยนะครับผมแล้วก็การขับขี่เห็นคันข้างหน้าเนี่ยจะชัดเจนและปลอดภัยกว่ารถเก๋งแน่นอนนะผมเน้นย้ำเลยยังไงก็ปลอดภัยกว่าแน่นอนเพราะเราได้เห็นสถานการณ์ด้านหน้าก่อนใครเขานะครับอ่ะประตูกระจกตรงนี้เสา A เสา B เป็นแบบสีดำ piano black นะท่านผู้ชมนะสภาพสีสันสวย มาดูตัวจริงได้ ด้านหลังของเขานะครับผมอย่างว่านะฮะเป็นรถ SAV นะครับผมใน segment นี้ก็จะเป็นรถ 5 ประตูยกสูงนี่เองนะครับท่านผู้ชมเขาก็จะมี shark fin เสาอากาศมาให้นะครับผมเป็นสีเดียวกับตัว body รถนะฮะแล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาที่อยู่ที่ประตูบานที่ 5 นะครับผมทีเนี้ยทาง BM เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใส่ใจในรายละเอียดในการดีไซน์ของตัว body รถเนาะเขาก็จะมีสีดำ piano black นะท่านผู้ชมขึ้นมาตัดเห็นไหมผ่านกับไฟเบรกจุดที่ 3 ตัดมาปั๊บทำให้ดูแบบเหมือนกระจกบานเนี่ยมันกลืนไปกับตัว wing หลังของเขานะตัวนี้เนี่ยทำให้ดูดีทำให้ดูแบบมีสไตล์ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นทำให้แบบมันไม่ดูเล็กจนเกินไปนะครับผมแล้วก็จะมีที่ปัดกระจกปัดฝนมีมาให้ hello นี่ hello นะไฟท้ายของเขาก็จะเป็นแบบ full LED อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นสวยเป็นเส้น fiber optic เป็นเส้นสายลวดลายอย่างชัดเจนนะฮะในสไตล์ BM อยู่แล้วนะฮะไฟเลี้ยวที่เห็นชัดเจนไฟเลี้ยวซ้ายขวาไฟท้ายที่เห็นชัดเจนมันค่อนข้างที่จะปลอดภัยกว่าแน่นอนนะบนท้องถนนในช่วงกลางวันและกลางคืน แล้วที่สำคัญนะครับผมเขาได้ให้เซ็นเซอร์ด้านหลังมาเนี่ย1จุด2จุด3จุด4จุด5จุด6จุดทำงานพร้อมกับกล้องด้านหลังBM X1 คันนี้มีกล้องหลังมาให้ด้วยแล้วก็เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังมีมาให้ด้วยนะท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วที่สำคัญ ฝาท้ายไฟฟ้า ก็มีมาให้เหมือนกันโอ้โหนะฮะในตัวราคานี้ที่เป็นมือสองในตัวที่ปียังใหม่อยู่ในตัวที่ warranty BSI ยังมีอยู่นะครับผมได้เซ็นเซอร์หน้าหลังได้กล้องหลังได้ท้ายไฟฟ้าได้ความกว้างของห้องโดยสารห้องเก็บสัมภาระได้ความยกสูงได้ความเป็นรถ compact crossover นะครับผมก็อาจจะยอนิดนึงนะครับผมมันคุ้มค่าจริงท่านผู้ชมด้านหลังเนี่ยเราก็สามารถที่จะนั่งจิบเบียร์นั่งเล่นสมมุติเราไปอยู่แบบแคมปิ้งหรือไปอยู่สันเขื่อนอะไรอย่างนี้เนาะก็นั่งแบบชิลๆกับเพื่อนได้นะครับผมก็มันก็ค่อนข้างกว้างนะนั่งได้2คนแล้วก็ในตัวห้องเก็บสัมภาระเนี่ยลึกเข้าไป เนี่ยประมาณนี้ มันลึกเข้าไปสามารถวางกระเป๋าใบกลาง2ใบเนี่ยอัด เข้าไปได้เลยและที่สำคัญนะครับผมถ้าท่านไม่จุใจท่านสามารถจะพับเบาะห้องโดยสารตอนกลางพับลงไปได้อีกนะฮะมันก็จะกลายเป็นห้องโดยสารเดียวกันห้องเก็บสัมภาระเดียวกันที่มากขึ้นใส่ถุงกอล์ฟได้ใส่แคมป์ใส่เต็นท์ได้อะไรประมาณนี้ในส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะมีที่ปลั๊กชาร์จเป็นที่จุดบุหรี่มาให้นะครับผมก็จะมีที่เก็บของนี่เก็บของเก็บเอกสารทั่วไปนะนี่ก็เปิดขึ้นมาก็สามารถที่จะเก็บของมีค่าอีก step หนึ่งในตรงหลุมยางอะไหล่ได้นะครับผมท่านผู้ชม ก็ไม่ได้มีอะไรน็อตเดิมๆรอยอาร์คเดิมๆอันนี้จะมีความปลอดภัยนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นตัวสมมุติรถมีเกิดปัญหาอะไรขึ้นอ่ะเป็นตัวไฟส่องสว่างนะฮะให้รถคันด้านหลังเห็นชัดเจนว่าเราจอดอยู่ตรงนี้นะอะไรประมาณนี้อ่ะปิดท้ายเก๋ๆค่อยๆลงอย่างมีสไตล์ล็อกละ อ่ะดีนะออปชั่นครบไปด้านในกันไปดูเบาะคอนโซลพวงมาลัยเลขไมล์กัน ตอนนี้นะเราก็อยู่ภายในเจ้า X1 แล้วนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าภายในเนี่ยไม่น่าเกลียดเลยนะครับผมกับออปชั่นในตัวปี 2019 ที่เขาให้มาแบบจุกๆแบบนี้นะครับผมนะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไล่จากบนลงล่างเลยนะครับผมก็ด้านบนนะครับผมก็เป็นหลังคานะฮะก็บุนุ่มนะครับผมเป็นสีเทาไม่น่าเกลียดแล้วก็สภาพไม่มีขาดไม่มียับไม่มีเปื้อนนะครับผมเห็นไหมท่านผู้ชมดูได้เลย ต่อมาที่บังแดดมีมาให้กระจกแต่งหน้ามีมาให้ไฟส่องสว่างมีมาให้ถือว่าดีนะครับผมไปกันอย่างเร็วๆเลยนะอันนี้ก็เป็นไฟอ่านหนังสือทั่วไปต่อมาตรงนี้นะครับผมกระจกด้านหลังนะฮะแล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นกระจกปรับแสงแบบออโต้แบบอัตโนมัติเลยเผื่อมีไฟด้านหลังแยงตามมาเขาก็จะตอบแสงตัดแสงให้นะครับผมก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยในการขับขี่รถยนต์อีกอย่างหนึ่งนะครับ คอนโซลด้านหน้าเป็นแบบบุนุ่มนะครับผมแล้วในความปลอดภัยนะในถุงลมนิรภัยของเจ้า BM X1 คันนี้มีทั้งหมด8ลูกเลยนะครับก็คือรอบคันเลยทั้งด้านหน้าด้านกลางแล้วก็ส่วนด้านท้ายนะครับผมแล้วก็ฝั่งคนนั่งคนขับมีมาให้ตรงพวงมาลัยแล้วก็จะมีคอนโซลด้านหน้าเป็นแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ก็คือทั้งหมด8ลูก สบายๆปลอดภัยช่วงล่างดีความปลอดภัยถึงต้อง BM นะ ตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้นะฮะลายไม้ก็ยาวๆไปถึงแผงประตูฉะนั้นแผงประตูคอนโซลหน้า แผงประตูซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นลายไม้ตัดสลับกับหนังที่บุนุ่มที่มันเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับผม สอดคล้องกับตัวเบาะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับผมว่าเบาะตัวเท้าแขนตัวนี้ทาง BM เขาก็ยกเป็นเซตเลยเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับก็ ดูสอดคล้องเข้ากันในตัวรถอย่างดีขึ้นนะครับผมดูความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วเขาก็ได้ให้จอที่แบบไม่ใช่จอเล็กๆกิ๊กกงกิ๊กก้องมาแล้วนะท่านผู้ชมได้เป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับผมเป็นแบบ Full LED เลยแล้วก็สามารถที่จะดู เชื่อมต่อบลูทูธได้ดู navigator ได้ตั้งค่าต่างๆได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ดู service ต่างๆตั้งค่าได้หมดเลย touch screen แค่ปลายนี้ก็ถือว่าง่ายแล้วเร็วมากนะข้อดีของ BM นะครับผมเราก็สามารถที่จะเช็คค่าสถานะของ ผ้าเบรก ของน้ำมันเบรก service ครั้งต่อไปได้ วันที่เท่าไหร่ในระยะกิโลเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ตรวจเช็คน้ำมันเครื่องว่าอีก10,000โลนะคุณเตรียมตัวนะคุณเตรียมเข้าศูนย์นะอีก10,000โลก็สามารถดูได้เลยเผื่อท่านใดนะครับผมไปซื้อ BM ไปซื้อต่อเพื่อนหรือว่าไปดูเต็นท์อื่นก็ช่างนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูในเมนูนี้ได้เลยว่าเฮ้ยมันมีอะไรผิดปกติไหมมันมีแจ้งเตือนอะไรต่างๆไหมมีอะไรที่ต้องซ่อมไหมหรือว่า service อะไรมีไฟเตือนอะไรไหมเดี๋ยวเขาจะเตือน ตรงนี้หมดเลยเนี่ย Engine Oil Level โอเคก็ถือว่าโอเคน้ำมันเครื่องของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของทาง BM ของเขาสามารถเช็คทุกสิ่งอย่างได้เพราะว่ามันจะมีเซ็นเซอร์แต่ละจุดแต่ละจุดอยู่ตามห้องเครื่องอยู่ตามที่ต่างๆนะฮะในตัวเบรกในตัวล้อนะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังจะทำงานพร้อมกันกับกล้องด้านหลังแต่ตอนนี้เราเปิดฝาท้ายไฟฟ้าอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะ insert ให้ว่ากล้องเวลาถอยหลังมันจะเป็นยังไงค่อนข้างชัด ชัดมากๆนะฮะแล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์ปรับความสว่างของสีกล้องหลังหรือว่า ของต่างๆอันนี้เราก็สามารถที่จะ touch screen เล่นได้เลยแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะครับ พอจอไปแล้วนะครับผมพอจอไปแล้วเวลาเราจะมองไปด้านหน้าเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่ามันจะมีตัวเลขเฮ้ยมันเป็น head up display นะครับผมก็บ่งบอกได้เลยว่าเราวิ่งไปกี่กิโลแล้วอาจจะไม่ต้องดูเลขไมล์เราไปดูกิโลเมตร ได้ที่หน้าจอเลยมันจะเป็น ตัวฉายนะครับผมตีขึ้นจอกระจก ตรงหน้ารถได้เลยเวลาเราขับขี่ก็วิ่งไปแล้ว10วิ่งไปแล้ว100เราเห็นได้ชัดเจนนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมภายในของเจ้า BM ค่อนข้างจะครบครันพวงมาลัย multifunction ฝั่งขวาเปลี่ยนโหมดต่างๆมันก็จะขึ้นเลยแสดงเลยด้านหน้าได้ด้านหน้าด้านบนนะครับผมเปลี่ยนเป็น FM AM ลิงก์กับตัวจอด้านตรงกลางนะครับผมเปลี่ยนเลือกโหมดเลือกเพลงลดเสียงเปลี่ยนเสียงนะครับผมได้ที่พวงมาลัยเลย ไมล์คันนี้นะครับผมไมล์คันนี้อยู่ที่ 75,511 กิโลเองนะครับผมและส่วนจอด้านในก็จะเป็น LCI แล้วนะฮะเลขไมล์ก็จะเป็นจอแบบ LCI ที่เป็นแบบไม่ใช่เป็นเข็มจริงอ่ะเป็นจอแสดงขึ้นมานะครับผมเวลาเราเหยียบของเขาก็จะตามเป็นภาพเลยนะครับผมตรงนี้ ถือว่า very good ใครว่าด้านใน BM มันโบราณนะครับผมก็มองว่ามันให้ออปชั่นมาได้คุ้มค่าคุ้มราคานะกระจกตัดแสงจอ touch screen นะครับผมแอร์ dual zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับผมเบาะไฟฟ้าคู่หน้าถึงแม้ว่าเบาะคนขับจะ memory ได้2จุดแต่ว่าเบาะคนนั่งเป็นเบาะไฟฟ้าเฉยๆก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับผมเราใช้ถนัดก็คือเป็นคนขับซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วเวลาเราถอยหลังเนี่ยผมบอกเลยว่า ไอกระจกฝั่งซ้ายนะมันจะ drop ให้เองมันจะ drop ดูแบบสมมุติเราจะถอยหลังแล้วชิดขอบ ดูถอยหลังแล้วชิดขอบกระจกฝั่งซ้ายมันจะพับ pop up ลงมาให้เห็นขอบแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบว่าเวลาเราถอยหลังผมอยากจะเห็นหลังแบบซ้ายขวาแบบชัดเจนเนาะบางทีแบบอาจจะไม่คุ้นชินนะครับผมแล้วเวลาเรา memory 2จุดของทางเบาะด้านหน้านะฮะมันรวม memory ของการปรับองศากระจกซ้ายขวาด้วยนะท่านผู้ชมโอ้ดีนะครับผมให้ option มาแบบจุใจเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจอแบบ LCI มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมว่าเปิดปิดไฟหน้า auto เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้นะครับผม ปัดน้ำฝนแบบ auto มีมาให้นะครับ การเปลี่ยนโหมดได้3โหมดมีมาให้นะฮะจะมีสปอร์ตนะนี่จะเป็นสปอร์ตเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็น comfort นุ่มๆนะฮะแล้วก็จะเป็น Eco Pro นะท่านผู้ชมแบบประหยัดประหยัดเวลาออกตัวเวลาแบบการ save น้ำมันในซึ่งตัวเนี้ย ไม่เพียงประมาณ 75,000 นะครับผมเป็นเครื่อง 2,000 ดีเซลนะฮะในอัตราการกินน้ำมันผมบอกเลยว่าน้อยมาก 14-15 โลลิตรเท่านั้นเองนะครับก็เป็นเครื่อง 2,000 คันนี้แรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้าก็คือ 4,000 นิวตันเมตรก็ ค่อนข้างที่จะ ขับได้อย่างสบายๆแรงบิดแรง torque ถึงเป็นตัว twin turbo ด้วยเทอร์โบคู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำเก็บของทั่วไปหัวเกียร์จับกระชับมือนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็โหมดเปิดปิดการลื่นการถลายเปลี่ยนโหมดหรือว่าเปลี่ยนเซ็นเซอร์รอบคันอันนี้ก็ controller ก็สามารถที่จะ control ปุ่มตรงนี้ได้เลยสามารถกดปุ่มต่างๆตรงนี้ได้เลย option ต่างๆได้หมดเลยเบรกมือไฟฟ้าก็มีมาให้แล้วท่านผู้ชมสวยงามนะฮะเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ตรงนี้ก็เป็นที่เท้ามือนะเปิดปิดวางของถ้าท่านใดไม่ชอบปรับระดับแบบไหนปรับระดับได้นี่ปรับระดับการเท้าได้ ถือว่าเยี่ยมนะครับผมก็ไม่น่าเกลียดออปชั่นครบครันในตัว BM ตัวนี้จบอยู่แล้วนะครับผมราคาล้านกว่าบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปด้านหลังกันต่อนะครับผมไป ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังนะครับผมสีน้ำตาลอีกเช่นเคยเราดึงอันนี้มาก็สามารถที่จะวางแขนพนักพิงได้เห็นไหมท่านผู้ชมประมาณนี้อันนี้ก็ใส่ที่วางแก้วนงแก้วน้ำได้มีให้ครบครันนะครับผมว่ามองว่า BM เนี่ยเขาให้ออปชั่นมาดีค่อนข้างดีเลยเป็น USB Type C นะครับผมมีมาให้2 Type นะมีมาให้2รูเลยแล้วด้านหลังมีแอร์หลังมาให้ด้วยตรงนี้ที่ใส่เอกสารต่างๆนะครับผมที่สำคัญว่าเวลาเรา จะพับเบาะเนี่ยเราแค่ดึงสลักตรงนี้ มันก็จะพับเบาะลงให้แบบนี้เห็นไหมท่านผู้ชมแต่ถามว่าถ้าเกิดเรานั่งกันเต็มๆเนี่ยแล้วเราแบบไม่อยากนั่งหลังตรงเราดึงสลักเหมือนกันแล้วเราก็ดันไปเห็นไหมท่านผู้ชมในตัวเบาะเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะแบ่งได้เป็น3ช่วง อันนี้หรือว่าอันนี้ลงมาอย่างนี้ก็ได้เผื่อมันมีอะไรตรงกลางวางแยกกัน ถือว่าดีนะแต่ว่าถ้าเกิดท่านแบบอยากนั่งแบบสบายๆเอนหลัง เห็นไหมท่านผู้ชม เอนหลังดีเบาะค่อนข้างที่จะรับหลังแนวตั้งได้ดีนะครับผมในมันไม่ดันหลังอะเป็นรถ SUV ที่นั่งแบบไปไหนก็ได้4คนกำลังเหลือแอร์เย็นนะครับผมแล้วก็ห้องโดยสารกว้างขนของได้อีกต่างหากหนึ่งนะด้านบนนี้ก็เป็นไฟอ่านหนังสือมาให้ถือว่าให้ออปชั่นมาได้อย่างครบครันเลยมีไฟ ambient light ตัดกับลายไม้มาให้ดูดีท่านผู้ชมใครว่าดูไม่ดีใครว่าโบราณผมบอกเลยถ้าซื้อตัวนี้ไปแล้วท่านอยากได้ความเป็นแบบ M Sport นะท่านเปลี่ยนพวงมาลัยตัวเดียวจบ สวยอยู่แล้วนะครับผมสวยอยู่แล้วเน้นใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคานะท่านผู้ชมช่วงล่างดีออปชั่นภายในครบข้างนอกดูดีเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมัน14 15 13 14 15 โลลิตร เนี่ยคันนี้น่าใช้นะอ่ะไปสรุปกันที่หน้ารถกันเลยดีกว่าครับผม ท่านผู้ชมสำหรับที่ท่านใดที่กำลังที่จะคิดซื้อ BM หรือว่ามีคันแรกนะครับผมเวลาเปิดฝากระโปรงต้องดึง2ครั้งนะครับผมจะอยู่ฝั่งคนขับนะโชว์ขึ้น2ครั้ง เขาก็จะปลดสลักแล้วก็ดึงขึ้นได้เลยแบบนี้นะครับผมเห็นไหมเขาจะมีโช้คค้ำด้านหน้านะครับเราไม่ต้องไปแบบคำหานะก็ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่อง 2,000 ดีเซลนะครับผม twin turbo คือเทอร์โบคู่นะครับผมก็ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยทั้งรอบต่ำและรอบสูงนะครับผมแรงม้าของเจ้าเครื่องยนต์คันนี้อยู่ที่190แรงม้าอย่างที่ผมบอกนะครับผมฝากระโปรงเดิมไม่มีการถอดขยับใดๆนะฮะดูห้องเครื่องคานเดิมหม้อนมหม้อน้ำเดิมนะครับผมก็คันนี้ก็ น่าสนใจ โอเคไม่เป็นไรถ้าเกิดปิดก็ปิดแรงกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกับเจ้า BMW X1 หรือ 18D คันนี้นะครับผมปีโมเดล 2019เดี๋ยวผมบอกเลยแล้วกันว่า warranty และ BSI คันนี้หมดเดือน 2 ปี 68 อันนี้ปี 65 นะฮะท่านผู้ชม 65 66 67 68 อีก 3 ปี คุ้มค่าคุ้มราคาเข้าศูนย์ฟรี เปลี่ยนของฟรีช่วงลงช่วงล่างมีปัญหาเปลี่ยนฟรี เปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีผ้าเบรกฟรีน้ำมันเกียร์ฟรีในที่ BSI และ warranty ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวผมเสนอราคาเลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคา 1,590,000 บาท ราคาเพียง 1,590,000 บาทคุณผู้ชมจะได้อะไรคุณผู้ชมจะได้รถที่ยกสูงสามารถที่จะมองเห็นคันข้างหน้าได้อย่างชัดเจนระบบกล้องหลังมีเซ็นเซอร์หน้าหลังมีกระจกตัดแสงออโต้มีเบรกไฟฟ้าเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะครับผมเบาะไฟฟ้า แอร์แบ็กรอบคัน8จุดนะท่านผู้ชมระบบการขับขี่3โหมดโอ้โหครบคัน ครบเครื่องแอร์2โซนจอ touch screen เชื่อมบลูทูธได้อัตราเร่งดีเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมัน13ถึง15 16 โลลิตรเลยด้วยซ้ำอยู่ที่เท้าเรานะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม 0956351552 พสุรับสายเองเรารับซื้อขายรถมือ2รถยุโรปหรือรถญี่ปุ่นก็ได้นะครับผมสามารถติดต่อมาได้เลยวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ